สวัสดีครับ พวกเราช่อง STAYGO นะครับ วันนี้พวกเราจะมาทำ challenge จากเพจ กระทรวงเบเบดนะครับผมก็คือเขา
The Ministry of Beyblade
เขาทำ challenge ไว้ว่าให้เราเนี่ยคิด combo เพื่อต่อสู้กับ WizardRod เก้าหกศูนย์ Ball ที่เป็น meta ตัวตึงสาย stamina เลยคือเน้นยืนนานมากๆนะครับ โดยที่กติกาของเขาเนี่ยก็คืออยากให้ shoot ให้ให้วีลอสเนี่ยมัน over fin over finish extreme finish หรือว่า burst finish ก็ได้ ขอแค่ยังไงก็ได้ให้
อืม
shoot คนละ ห้า ครั้ง โดยที่เราจะไม่ตัดต่อคลิปเลย ก็คือทุกคนจะเห็นว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยก็จะมี combo ที่ไว้สู้กับ WizardRod คนละหนึ่ง combo นะครับเราก็จะสู้กัน ห้า ครั้งแล้วก็ติดต่อกันนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าเงื่อนไขไหมเพราะอันนี้เราลงเป็นคลิปยาวแบบทุกคน ห้า คน แต่ว่าถ้ายังไงก็เดี๋ยวอาจจะทำเป็นซอยเป็นคลิปสั้นให้นะครับ
อืม เหนื่อย
ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพูดไปก่อนนะครับ
แต่ยังไงก็คือฝากเขาแชร์ด้วย
ใช่ครับก็ยังไงก็ฝากพวกเรานะครับผมแก๊ง STAYGO นะครับผมพวกเราเข้า challenge นี้ด้วยครับขอบคุณครับมา ไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะ shoot WizardRod เก้าสิบบอลให้ แล้วก็เดี๋ยวจะมี challenger เข้ามาเพื่อต่อสู้กับมันนะครับ
New Challenger
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดู combo ของแต่ละคนกันว่าแต่ละคนใช้ combo อะไรหน้างานนะครับ ไปเริ่ม
ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง
เฮลแฮมเมอร์หนึ่งหกศูนย์รับเบอร์
เมื่อกี้เสื้อจุนเนอร์แบบแม่งมีเห็นมันโฟกัสเบเบที่หลังมัน
สี่
โฟกัสวิลอตโฟกัสวิลอต
สี่อ้าวโฟกัสวีลอสนี่ก็เชียร์วีลอสแล้วเดจบละโอ้
อ่ะ มา ตัวที่หนึ่งคนที่หนึ่งนะครับ โอนุกนะครับ อันนี้ WizardRod เก้าหกศูนย์บอลของคุณใครครับ
เฮลแฮมเมอร์หนึ่งหกศูนย์รับเบอร์
Rubber Accel มา
แม่งโคตรจี้แค่แค่พูดบิวก็จี้แล้ว
เฮลรับเบอร์ เฮลรับเบอร์
เฮลลับเบอร์
Ready set ครับ
บิวไม่น่าสู้ใครได้อะ
three two one go shoot
อันนี้ไปเลียหัวเขานะอันนี้
อันนี้แอร์ปะไม่แอร์
แอร์ไหม
แอร์แม็กแอร์อยู่
โอเค air hit ครับ งั้นขอใหม่อีกทีนะ
เพราะว่าโอหนุ่มมันลงช้ากว่านิดนึงมันไปเลียหัวแล้วลงไปเองเลย
ฝาก
ต้องทำยังไงดีวะ
ฝากเพื่อนๆดูให้หน่อย
พยายามแบบนับ
ครั้งที่ศูนย์
นับพร้อมกันอ่ะนับด้วยกัน
Ready set ครับ three two one go shoot
เฮ้ย
Over finish ครับ
สายซิ่ง
อ่า ครั้งที่หนึ่งนะ ครั้งที่สองครับ
เอ้ยอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่เขาซิ่งกันสองคนมึงยังไม่ชนเลย
Ready set ครับ
มือสั่น
มือสั่นเหี้ยอะไรวะ
three two one go shoot
ดีนี่เฮ้ยคมดี อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีภาษี อ่า
อ่า
ถ้าจบไม่ได้ในล็อตแรกคือเหนื่อยเลย
ใช่
มา
มันมีก๊อกเดียว
มีก๊อกเดียว
รอบที่สามครับ
แต่มันแรงนะ
ฮึบ
มันคือโล โลแฟต
three two one go shoot
เฮ้ยสวย หมดแล้ว หมดแล้ว เฮ้ย
ติดคีแต่ไม่พอ
กูเอาใจช่วยฝั่งยางอยู่นะ
เอาก็ต้องเอาใจช่วยฝั่งนู้นอยู่แล้ว
แต่แต่ตีสวยอยู่นะ
ติดคริแต่ไม่พอ
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครั้งที่สี่ป่ะ
สี่
เดี๋ยวต้องชูให้เฉียด
Three two one go shoot
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร
เอาใหม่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 
โทษทีโทษที
เป่าเป่า
จะจะเก่งเก่ง
Ready set three two one go shoot
เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยควง เฮ้ยดีดี ดี
Over finish ครับ
ท่านี้สวย
แล้วมันเร่งแล้วมันเบรกด้วยนะแบบว่าเหมือนแบบควงแล้วหยุดควงแล้วหยุดอ่ะ
อันนี้ดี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  มันเหนียว
มาครั้งสุดท้ายนะ
มันตีสปินหลัง
เออ เหมือนแบบมันรอให้เขาไปอยู่ตรงนั้นอะ
Ready set ครับ three two one go shoot
เฮ้ย เอ้า
เชี่ย
พี่ไม่หลุด
ไม่ยอมหรอก
เฮ้
ไม่ยอมเป่า
ย
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้
มันแบบกูยัง
ขอบคุณครับ
อ่ะมาคนที่สองเป็นไอ้นนท์นะครับ
ขาด
จาร์ลอตเก้าศูนย์บอลกับ
เวลเวฟ
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์เกียร์พอยต์
เก้าแปดศูนย์ เกียร์พอยต์ใช่ทุกคนพูดถูก
มา ห้าครั้งนะครับ Ready set ครับ three two one go shoot
ลงดีนะ เฮ้ย โดนหน่อย หมดแรงมันหนัก
เดี๋ยวแค่เลียแล้ว
พี่สารรถบอกยังก่อน เฮ้ย โอ้ดูว่ามีภาพแบบว่า ไหลมาแทงเขา
ครั้งที่สอง
อันที่สองครับ Ready set ครับ three two one go shoot
เยี่ยมันหมุนอะไรขนาดนั้น มันหมุนสามรอบเลยนะเมื่อกี้
อุ้ยเกือบอยู่ เมื่อกี้ถ้าองศาดีลงหลุม over ไปแล้ว
แล้วแบบตรงทั้งวง
ครั้งที่สาม Ready set three two one go shoot air hit ไหมครับ
มองไม่ออกอ่ะ
มันแอร์
มองไม่
อ่างั้น
มัน
ออกอ่ะ
ไม่นับนะเมื่อกี้ขอไม่
ลงแล้วแตกเลย
ไม่นับไม่นับ
นับนะครับเหมือน air hit
เพราะว่ามันสีดำนั่นแหละ พื้นสีดำมองไม่ออก
ครั้งที่สามนะครับ
คือกรรมการก็ต้องดูไม่ ให้ติดกล้องเลย
three two one go shoot
นะ
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยมันเหมือนได้เลยเมื่อกี้
ไม่รู้มัน มันเสียหลักเร็วอ่ะ
มันหนัก ตัวตัวตัวเบสมันหนัก
อืม
ครั้งที่สี่
เหมือนเบสมันเป็นโคน
มันไม่ได้เลยนี่หว่า
three two one go
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว
ก็ถือว่าเป็น extreme อยู่ ก็เคาะไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆได้อยู่
ขอให้เขาไปขึ้นไลน์
ใช่ มาครั้งสุดท้าย
เอาวะ
เอาวะ
ได้จริง
อย่างน้อยก็ได้หนึ่ง
three two one go shoot
โดนผิดพลาดดีกว่ากูชอบ เออปีนี้เฮ้ย
เฮีย
เยโด
สวยสวย
เยโด เฮ้ยเฮ้ย
ได้ภาพได้
ได้อยู่
เท่เท่เท่
โอเค ขอไอ้นนท์
ปาวานมีที่ยืนแล้ว
อันนี้อีกทีนึง
ฮะ
เวลเวฟศูนย์เอ้ยเก้าแปดศูนย์เกียร์พอยต์
เออเออ
โอเค ขอไอ้นนท์ประมาณนี้
สีสวยจัด
เอาเลย
มามา
ต่อไปนะครับเป็นแก้วนะครับ combo ที่ใช้เป็น
ลีออนเคลส หนึ่งหกศูนย์โลแฟลต
ว้าว สิงโตซิ่ง อันนี้วีลอต
เล่นตัวแพ้
เก้าหกศูนย์บอลครับ Ready set ครับ three two one go shoot
ไอ้ ดวงดีจัง อุ๊ย นะ มาต่อรอบสอง
สำหรับคนยุทธศาสตร์ก็คือต้องเอาให้ได้ตั้งแต่ก๊อกแรกอะ
เออ
รอบที่สองนะ Ready set three two one go shoot
โลแฟตโลรัสนี่มันโคตรเอกลักษณ์เลยนะ
ไม่ออก
ดึบๆอย่างเงี้ย
รอบที่สามครับ three two one go shoot
เฮ้ย activated ครับ อืมสู้เขา
ไอ้เหี้ยกูตีไม่ออกอยู่คนเดียว
มันเป็นตัวแทงอะนะ
รอบที่สี่ three two one go shoot เออได้แล้วเว้ย
อ๋อต้องเล่นแรง
เหลือกี่ที อีกครั้งหนึ่งปะ
หนึ่ง
โอเคครั้งสุดท้ายครับ Ready set ครับ three two one go shoot
เอาหน่อย เฮ้ยเบิร์ด
เปิด finish
เบิร์ดตัวปีนี่ชื่อ
สวยเล
โอเค ประมาณนี้นะครับ
ย
โอเค
combo ต่อไปเป็นของโยกี้นะครับ
ครับผม
เป็น
เป็นไนท์เมล หนึ่งหกศูนย์แฟตปะใช่ไหมแฟตปะ
แฟต
โอเค
อ่ะเจอกับวิลอสเก้าหกศูนย์บอลนะครับ
เราจะเอาตัวแท้งมาสู้ กับสตามินา
Ready set ครับ three two one go shoot
โดนหน่อย หมดแรงแล้วมั้งเนี่ย อาย อ่าน่าเสียดาย
เป็น finish ครับ มาไม่เป็นไร
นะ
มีโอกาส รอบที่สองครับ Ready set three two one go shoot
อุ้ย ไม่ยอมเลย มันไม่โดนอ่ะ ถ้าเขาโดนแบบถูกมุมอ่ะน่าจะดี หมดแล้วละ เหลียกิน เสียงแบบ
อุ้ยนึกว่ากองสุดท้ายจะได้
เออเสียงเหมือนนะ
อืมมารอบที่สามครับ
ใช่ เราต้องชนะได้
three two one go shoot
เออ
เฮ้ยเฮ้ยยังอีก
เออ
เฮ้ยยังอีก
เออเออ
เฮ้ยสามรอบนะ ออกเลยนี่
โคตรเหนียว
ไอ้เหี้ยเหนียววะ ชนได้สามรอบไม่ถูกมุมสักอัน
โคตรนิดเดียวอ่ะ
เฮ้ยอีกสองครั้งมันจะเก่งสองครั้งสุดท้าย
โอเคแต่ตัวกูมันเฉียงแบบที่มึงเคยเล่นไม่ได้ไงมันจะล้มเร็ว
ทำได้ทำได้
Ready set ครับ three two one go shoot
โอ้ยแบบนี้
Finish
เออ วับ
ไปไปยัง
วับ เงี้ย
นะ
มันเก่งสองรอบสุดท้าย
ครั้งสุดท้าย
รอบสุดท้ายแตกเหมือนกัน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
Ready set ครับ three two one go shoot
อย่าขึ้นลายลูก เดี๋ยวมันเหนื่อยลูก แต่ว่ามันบุกใส่บ่อยเหมือนกันนะ
เออมันตีถี่มาก
เออ
อืมใส่หนึ่งหกศูนย์มาด้วยแหละมันวิ่งเข้าทำบ่อย
<coughs> ถือว่าเป็นสนุกนะถ้าไม่ได้เจอกับวิลลอนน่าจะได้หลายตัวเลยอะ
ใช่
อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับ combo
อ่าไนท์เมลหนึ่งหกศูนย์แฟลต
โอเค
สนุกสนุกบิวนี้สนุก
อันนี้ combo combo ของผมเองนะครับ
<laughs>
เป็น ดันซอสนะครับผมห้าหกศูนย์เกียร์แฟตนะครับเน้น
วิชาล็อตยังต้องอันนั้นให้ดูอีกปะ
เน้นสีดำเน้นสีดำ
มาวิชาล็อตหน้าเดิมครับผม
ชูดห้าที
โอเค
Ready set three two one go shoot
โอ้ฟินิช
ถ้าควงมาแล้วโดนนะเต็มเต็มมาเมื่อกี้
ก็ทุกคน <laughs> ทุกคนที่มีภาพแบบนี้
อ่ะขอลองใหม่อีกทีหนึ่ง
มา
Ready set ครับ three two one go shoot
อุ้ย นึกว่าจะโดนเฉาะออก อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีท่าอุ้ย
โอ้
เฮ้ยสวยเกิน
over finish
มุมดีนะ
มุมดีมุมดีอ่าครั้งที่สองผ่านไปเอามือลงเข้าฝั่งนี้
เออ แงไม่ออก
ครั้งที่สามครับ Ready set three two one go shoot
อุ้ย ผัดกันใส่
เรื่องสุดท้าย
ดันซอสตัวนี้เจาะดีนะ
อ่าหมดแรง
เออ
เอาไหมครั้งที่สี่ Ready set three two one go shoot.
อืมแรงไป
ไม่แบ่งคนอื่นวิ่งบ้างเลย
<laughs>
ครั้งสุดท้ายนะ
นะ
Ready set three two one go shoot.
อุ้ย
สวย
อย่างกับการ์ตูน
จริงเหรอผมมองไม่เห็น
<laughs> ฉันเหมือนมีสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรวะ
อ่าอ่ะก็มีอย่างน้อยได้ทีนึง
เออก็สวยด้วย
โอเคอยู่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับห้า combo ของพวกเรานะครับ จากช่อง STAYGO นะครับ ยังไงก็ขอฝากช่อง STAYGO ของพวกเราไว้ด้วยนะครับผมกับแคมเปญของกระทรวงเบเบดนะครับ ก็ก็มีทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างนะครับ แต่ว่าก็มีมีมีช็อตสวยๆอยู่นะครับ เราตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับผมไงก็วันนี้ขอบคุณมากครับ